PRP นะคะก็คือ Platelet Rich Plasma นะคะหรือว่าเกล็ดเลือดที่เข้มข้นนั่นเองนะคะโดยเราได้มาจากการนำเลือดนะคะไปผ่านกระบวนการปั่นจนเกิดการแยกชั้นขึ้นแล้วเราก็จะนำชั้นนะคะส่วนที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยมาใช้ในการรักษานะคะเกล็ดเลือดเหล่านี้นะคะก็จะอุดมไปด้วย growth factor ต่างๆซึ่งจะมีฤทธิ์นะคะในการช่วยการซ่อมแซมฟื้นฟูผิวหนังการสร้างคอลลาเจนโดยในปัจจุบันนะคะเราก็นำ PRP นะคะมารักษาในโรคเรื้อรังบางชนิดนะคะเช่นพวกโรคปวดข้อเข่าเสื่อมนะคะรวมไปถึงการซ่อมแซมฟื้นฟูบำรุงผิวการรักษาผมร่วงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของ PRP ที่นำมาใช้เกี่ยวกับผิวหน้าของเรานะคะจากการที่ PRP นะคะมีคุณสมบัติในการซ่อมแซมฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนจึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาหลุมสิวนะคะรูขุมขนกว้างริ้วรอยตื้นๆต่างๆนะคะรวมไปถึงปัญหาของผิวหย่อนคล้อย แล้วก็ผู้ที่มีผิวบางนะคะไวต่อแดดโดยเฉพาะผู้ที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะการทำ PRP ก็จะได้ประโยชน์ค่ะนอกจากนี้นะคะในแต่ละวันเนี่ยคอลลาเจนของเรานะคะก็ยังถูกทำลายไปทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทั้งปัจจัยภายในเช่นฮอร์โมนที่ลดลงนะคะอายุที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงปัจจัยทางภายนอกต่างๆนะคะอย่างเช่นแสงแดดแสง UV มลภาวะที่อยู่ในอากาศนะคะล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการหย่อนคล้อยเกิดริ้วรอยการทำ PRP ก็จะไปช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมบำรุงผิวส่วนนี้ค่ะ PRP นะคะยังสามารถทำคู่กับเครื่องมือทาง aesthetic ได้อีกหลายอย่างนะคะอย่างเช่นการทำคู่กับ HIFU หรือว่า Ulthera ซึ่งเป็นเครื่องของยกกระชับนะคะโดย PRP มันก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดการซ่อมแซมคอลลาเจนอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำเลเซอร์ต่างๆพวกนี้ค่ะก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกรวมไปถึงการทำกลุ่มพวก abrasive non laser นะคะอย่างเช่นการทำ dermapen subcision นะคะเจ้า PRP เนี่ยมันก็จะไปช่วยกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมนะคะทำให้รอยหลุมสิวต่างๆแล้วก็รูขุมขนนะคะดีขึ้นได้ค่ะ 4XPRP นะคะก็คือ PRP ที่เป็นเทคนิคเฉพาะของทางคลินิกเรานะคะโดยการนำ PRP ที่ได้ไปผ่านกระบวนการกระตุ้นนะคะหรือที่เรียกว่า Activated PRP ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกล็ดเลือดนะคะพร้อมที่จะทำงานหลั่ง growth factor ออกมาได้อย่างเต็มที่ทำให้การรักษาด้วย PRP นะคะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โดยปกตินะคะเกล็ดเลือดของเราเนี่ยที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายนะคะจะถูกกระตุ้นให้ทำงานนะคะเมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้นอย่างเช่นมีมีดบาดอย่างเงี้ยค่ะ เกล็ดเลือดก็จะเข้ามาทำงานนะคะเพื่อหยุดเลือดนะคะแล้วก็ให้เกิดการซ่อมแซมของผิวเกิดขึ้นเราจึงนำประโยชน์ของเกล็ดเลือดตรงนี้ค่ะมาทำนะคะให้เป็น PRP ซึ่งเกล็ดเลือดจะเป็นเกล็ดเลือดที่มีความเข้มข้นนะคะแล้วก็จากกระบวนการผ่านการกระตุ้นเกล็ดเลือดหรือที่เรียกว่า activated PRP เนี่ยก็จะทำให้เกล็ดเลือดนะคะทำงานได้อย่างเต็มที่จะแตกต่างจากเกล็ดเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายค่ะ